สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GJ Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวอีกครั้งนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามมารีวิวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องครัวค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็จะเคยดูหรือว่าต้องเคยสัมผัสกับซีรีส์เกาหลีแล้วเห็นวัฒนธรรมการกินของเขาใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะกินตามทีนี้มันไม่ใช่แค่การกินหรือว่าวัฒนธรรมอย่างเดียวที่เราจะรับมานะคะ ทีนี้เราก็แบบว่า ไปเขาเรียกว่า ก็อยากจะมีทุกอย่างเหมือนเขา อยากจะทำทุกอย่างเหมือนเขา อยากจะกินเหมือนเขา แล้วก็อยากจะใช้อุปกรณ์เหมือนเขาใช่ไหมคะ ให้มันแบบได้อารมณ์เกาหลีแบบ ฟินเฟอร์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะ ที่แบบว่าไปเห็นเขากินแล้วเครื่องครัวเขาทำไมแปลกตาแล้วแบบเฮ้ยมันน่ารักว่ะมันอยากจะมีไว้ในครอบครองนะคะ ทีนี้เราก็เลยนี่แหละค่ะ ไปตามล่าหาอุปกรณ์แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็น ช้อนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวแค่แบบพวกช้อนพวกส้อมตะเกียบอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ จานชามเอาไว้มีโอกาสนะคะ จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมา บอกพิกัดเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าแต่ละอย่างที่เราไปตามหาตามล่ามาเนี่ยเราได้มาจากที่ไหนบ้างแล้วแอบกระซิบบอกนิดนึงนะคะว่า อุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆที่อยู่ตรงหน้าตรง ในคลิปนี้ที่เราเอามาแบบว่าให้เพื่อนๆดูนะคะ ราคาไม่เกิน 20 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ก็คือราคาไม่เกิน 20 บาทจริงๆ เราได้มาในราคาไม่เกิน 20 บาทสักชิ้นนะคะ แพงสุดก็ 20 บาทเป๊ะๆเลย จากนั้นก็แบบลดหลั่นลงมานะคะ ทั้งแบบช้อนกินข้าว ช้อนส้อมกินข้าว หรือว่าช้อนส้อมกินรามยอน หรือว่า อะไรที่เอาไว้กิน ช้อนส้อมที่แบบหนักๆเอาไว้กินสลัด เอาไว้กินพวกซุปพวกอะไรต่างๆนะคะ เราก็ได้มาในราคาไม่เกิน 20 บาทค่ะ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะคะ เราก็จะก่อนอื่นนะคะ ก็จะเป็นการ เราเริ่มที่คู่ไหนก่อนดี เอาเป็นคู่โดเรมอนนี่ เอาแพงสุดก่อนไหมเราจะมาดูที่แพงสุดก่อนนะคะ เพื่อนๆอาจจะไหนลองเดาดูสิคะว่าคู่ไหนแพงสุด เอาบางคนอาจจะบอกว่าสีทอง หรือว่าช้อนไม้ หรือว่า บางคนอาจจะเดาถูกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ คู่แพงสุดก็คือตัวโดเรมอนตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราฝากน้องซื้อมาจากร้าน 20 บาทค่ะ ก็คือมันแพงสุดเพราะว่าราคา 20 บาท อย่างอื่นก็คือต่ำลงมาหมดเลย นี่ อันนี้นะคะ เป็นช้อนโดเรมอน ช้อนส้อมโดเรมอน จะบอกว่าหนามากนะคะ มันหนาจริงๆ ก่อนจะซื้อนะคะ ก็คือเราได้มีแบบว่าประสบการณ์มันมีช้อนบางอันที่แบบหน้าตามันก็โอเคอะพอเอามาใช้แล้วมันแบบ ไม่ มันบางนะคะ ก็คือตักลูกชิ้น ลูกเล็กๆขึ้นมาก็แบบงอไปแล้วช้อนนะ อ่ะอันนี้นะคะก็คือได้มาในราคา 20 บาท น้องน่ารักตรงที่น้องเป็นโดเรมอนตรงนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ได้เป็นแฟนคลับที่แบบกรีดการ์ดโดเรมอนขนาดนั้นนะคะ เราเป็นคนชอบมินเนี่ยนค่ะ แต่ว่าน้องมีแค่ลายโดเรมอน แล้วก็หนาด้วยนะคะ อันนี้ก็เอาไว้กินข้าว ข้าวสวยของไทยเรานี่เองนะคะ นี่ก็ได้มาในราคา 20 บาทค่ะ น่ารักตรงที่น้องเป็นโดเรมอนนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ งั้นก็ไล่ลำดับเรียงลงมาตามนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะได้มาจาก Shopee นะคะ ในราคา 9 บาทค่ะ อันนี้ก็คือจะเห็นว่า มันมีลวดลายแสดงว่ามีการใช้งานมาอย่างยาวนานนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ เราจะ ใช้คู่ไหนบ่อยที่สุด จริงๆแล้วไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ช้อนพวกนี้ เวลาจะกินจริงๆก็คือแบบอยากกินรามยอน อยากกินมาม่า อยากกินซุปร้อน หรือว่าอยากกิน อะไรที่มันแบบ feel ที่มันไม่ใช่อาหารไทย แล้วก็จะ เก็บก็จะมีการนำน้องออกมาใช้นะคะ ตัวนี้ก็คือเก็บไว้ในตู้นะคะ แต่ว่ามีการแบบ มีฝุ่นมาก่อนแล้วก็เช็ดมันก็จะเป็นรอยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีผ้าในการทำความสะอาด จะบอกว่าอันนี้ก็หนามาก หนากว่าช้อนโดเรมอนอีกนะคะ อันนี้เราได้มาจาก Shopee ในราคา 9 บาท เป็นช่วง flash sale นะคะ ตั้งนานแล้วนะคะ ก็คือเป็น flash sale นานแล้ว แล้วทีนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยากได้นะคะ ก็จะเป็น feel ช้อนเกาหลีก้านยาวๆแบบนี้นะคะ เอาไว้แบบกินข้าวหรือว่ากินซุปก็ได้นะคะ อ๋อขออภัยนะคะในความเสียงดัง อันนี้เราได้มาเพราะว่ากล่องมันน่ารักค่ะ อันนี้ก็ได้มาในราคา 9 บาทเหมือนกัน แต่ว่าเป็นช้อนที่บางมาก บางกว่าโดเรมอนอีก นี่ให้เทียบให้ดูความหนาเลยนะคะ ก็คือเป็นน้องจะบางมากๆ บางแบบ ก็คือแบบหักได้เลยเนี่ย นี่ ก็คือตัวนี้นะคะ เราไว้กินแบบพวกกาแฟหรือว่าซุปที่มันเบาๆนะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำเต้าหู้อันนี้เราก็กิน <laughs> แล้วตัวที่ใช้บ่อยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ตะเกียบนะคะ ก็คือเป็น feel เกาหลีเลย แต่ว่าน้องจะสั้น แต่ว่ามันถนัดมือนะ เราไม่ชอบตะเกียบยาวๆ นี่นะคะ ก็คือจะผ่านการใช้งานบ่อยที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ เพราะว่าน้องเบาด้วย จับถนัดมือด้วย แล้วก็แบบทนทานด้วยนะคะ ได้มาในราคา 9 บาท แล้วตัวกล่องน้องนะคะ จะมาในกล่องที่เป็นรูปหมีรูปกระต่าย สีสันน่ารักด้วยนะคะ เราซื้อเพราะว่ากล่องเลย แต่ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าแพ็กเกจจิ้งมันน่ารัก แล้วข้างในมันก็จะ คุณภาพมันก็ลดลงด้วย <laughs> แล้วก็ตามด้วยราคามันด้วยนะคะ เราก็ได้มาในช่วง flash sale เหมือนกัน อ่ะ มาถึงช้อนไม้นะคะ อันนี้เราชอบมาก นี่จะบอกว่ายาวมากเลยนะคะ นี่ นี่ช้อนไม้นะคะ มาพร้อมกับตะเกียบไม้แบบนี้นะคะน้องเป็นไม้ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรนะคะ แต่ว่าเบามาก ตัวตะเกียบนะคะ เราก็คือแบบข้องใจมากๆเวลาเราจับตรงนี้คีบตรงนี้ ก็คือ มันจะทำให้เส้นหลุดนะคะ ก็คือตัวนี้มันจะแบบลื่นๆเลยนะคะ ลื่นๆแบบไม่กรอบไม่เขาเรียกว่าไม่เหมือนตะเกียบไม้ จะเป็นตะเกียบที่ลื่นๆนะคะ แล้วทีนี้มันมีช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ มันทำให้เส้นจากที่มัน มีช่องว่างอยู่แล้ว ตะเกียบก็ดันมาลื่นอีก มันก็เลยทำให้คีบเส้นไม่อยู่นะคะ เราก็ <laughs> สงสัยเหมือนกันว่าทีแรกว่าจะเอามาไว้กินรามยอนกินมาม่าเผ็ดกินซุปมาม่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันไม่โอเคเลยตะเกียบตัวนี้นะคะ ใช้ไม่ได้จริงนะคะ ก็คือหรือว่าเราอาจจะใช้ไม่เป็นก็ได้ นี่ดูระยะห่างมัน เราอันนี้ก็คือเราอาจจะใช้ไม่เป็นนะคะ ก็เลยจะเป็นการใช้เฉพาะช้อน ช้อนตัวนี้ก็คือใหญ่มาก ก็คือไม่สามารถเอาเข้าปากได้ทั้งตัวช้อนนะคะ ก็คือปากเราจะอยู่แค่เนี้ย ได้กินแค่นี้ ก็คือน้องลึกมากแล้วก็ใหญ่มาก สามารถเอาไว้คนพวกสลัดหรือว่าพวกซุปอยู่ในหม้อนะคะ ได้เลย อันนี้ก็คือน่ารักมาก เราได้มาในแอป Shein นะคะ ตัวราคาเต็มของน้องก็คือ 50 บาท จริงๆแล้วเราไปอยากได้นานมากเลยนะคะ ช้อนไม้อันนี้ก็คือไปหาดูทุกแอปเลย แอปส้มเราก็ไปดูนะคะ ก็คือไปดูแล้วราคาประมาณ100กว่าบาท ก็คือแบบ มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย ก็คือแบบเราเห็นในซีรีส์เกาหลีเรื่อย แล้วก็แบบว่าเห็นเพื่อนใช้ เพื่อนบอกว่าเอาไว้คนแบบว่าเวลาเด็กหอเนาะ เขาประกอบอาหารแบบว่าทำในหม้อหุงข้าว ทำในหม้อไฟฟ้า แล้วทีนี้ผู้ปกครองเขาก็ห่วงใย ถ้าสมมติใช้ช้อนเหล็ก ช้อนสแตนเลสแบบนี้เข้าไปคนก็กลัวจะ ถูกแบบว่าไฟฟ้าลัดวงจรไฟดูดบ้างอะไรอย่างงี้บ้างนะคะ ก็เลยมีการใช้ซื้อช้อนไม้มาให้ แล้วก็แบบอยากได้ว่ะ อยากได้ตาม แล้วเพื่อนก็บอกว่าซื้อมาจาก Mr. DIY เราก็ไปตามหาแล้ว แต่ว่ามันไม่มีนะคะ ก็มา search ดู ยังไงมันต้องมีแหละในแอปช้อปปิ้งเนี่ย พอไปดูแล้วก็แบบราคามันก็แรงเหมือนกันนะ 100 กว่าบาท 200 กว่าบาท บางคู่เป็น 500 ก็มี ทีนี้เราก็เลยไปดูได้ในแอปส้ม ไม่ใช่ แอป Shein นะคะ Shein ตัวนี้ก็คือราคา 50 บาท ก็คือน้องถูกที่สุดในบรรดาแอปช้อปปิ้งนะคะ ที่เราไปดูมา แล้วความพีคกว่านั้นก็คือถ้าเราเป็นสมาชิกใหม่นะคะ แล้วเข้าไป เขาจะมีการให้เช็คอิน ทุกวันหรือเปล่า เหมือนแบบว่าแบบเหมือนทุกแอปอะค่ะ ที่เขาแบบว่าให้ไปเช็คอินเอาคะแนนใช่ไหมคะ แต่ว่าทีนี้ตัวคะแนนของแอป Shein นี้มันแบบได้ทีละเยอะมาก เริ่มต้นที่1ก็จริง วันที่2อาจจะเป็น5 วันที่3มันจะมีของขวัญพิเศษด้วยนะ เป็น15 เป็น20 ก็คืออาทิตย์หนึ่งเราได้มาเกือบ100คะแนนนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาคะแนนตัวนั้นแหละค่ะ มาซื้ออันนี้ด้วยนะคะ เราได้ยางมัดผม แล้วก็ตัวช้อนนี้มา จากราคาเกือบ100นะคะ เหลืออยู่แค่14บาทจริงๆนะคะ 14 บาท ก็คือช้อนไม้ตัวนี้ แล้วก็ตะเกียบตัวนี้ แล้วก็ยางมัดผมอีก2ชิ้นนะคะ ก็คือได้มาในราคา 14 บาท อันนี้เราก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขยับแป๊บนึง ลมมันไล่มาแล้วเสียแสงมันเริ่มไม่สวยนะคะ และทีนี้ต่อมาก็จะเป็นพวกช้อนที่แบบเอาไว้แบบกินของหวานสวีทบ้างก็คือเริ่มจากทางนี้ก็จะเป็นของคาวใช่ไหมคะ แล้วทีนี้อันนี้จะเป็นซุปหวานหรือว่าน้ำเต้าหู้หรือว่าเต้าหวยอะไรต่างๆนะคะ เราไม่กินซุป มันจะเป็นช้อนซุปก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่กินซุป <laughs> เราก็เลยเอามาตักพวกน้ำเต้าหู้หรือว่ารังนกหรือว่าพวกเขาเรียกว่า อะไรล่ะ ทีนี้นะคะ เราได้อันนี้มาในราคา 1 บาทจำได้ว่า1 บาท 1 บาทหรือ 9 บาทเนี่ยแหละค่ะ ก็คือ ซื้อในแอปส้มนะคะ ตอนช่วง flash sale นะคะ อันนี้ตัวนี้นะคะเป็นสีเงินไม่สามารถเลือกสีได้นะคะ เราก็จะได้สีนี้มา แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่สามารถเลือกสีได้ก็จะได้เป็นสีทอง แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพู จะบอกว่าตัว flash sale นะคะเขาจะมีเอาของให้แบบมันอาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ แต่ว่าตัวช้อนมันสามารถใช้งานได้สภาพตามปกตินะคะ นี่ ได้มาในราคา1 บาทก็ถือว่าคุ้มมาก แล้วจะบอกว่าช้อนตัวนี้มันก็หนามากๆเลยนะคะ มันเขาเรียกว่า เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเกรดเดียวกันกับอันนี้ เป็นช้อนซ่อมเกาหลีนะคะ แล้วมันมีพวกที่แบบก้านยาวด้วย อันนี้เราก็คิดว่าจะไปตามเก็บมาเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์เท่าไหร่ จะรอช่วง flash sale หน่อยก็แบบ กดไม่ทัน นี่นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เป็นนี่ เท่ากันเลย แต่ว่าคนละสีเฉยๆ ได้มาในราคา1 บาทนะคะ ทีนี้เราจะมาดูช้อนตักของหวานกันบ้าง ช้อน ชงกาแฟแล้วก็ช้อนตักของหวานนะคะ อันนี้เป็นช้อน นี่ จะบอกว่ามันเป็นอันเดียวกันเลยนะคะเนี่ย เป็นทรงเดียวกันเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นขนาดเล็กกว่าเอาไว้ตักกาแฟจะบอกว่านี่แบบหนามากนะแบบหนาจริงหนาสุดนะคะ ก็คือน้องจะทนทานมากๆ ก็เลยใช้แบบชงกาแฟแบบ <laughs> เรียกว่าแบบชงจริง ชงแบบคนให้แก้วแตกไปเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นช้อนกินเค้ก น่ารักมากๆ อันนี้มันสามารถเลือกลายได้นะคะ แต่ว่าเราก็จินตนาการไม่ออกว่ามันจะลายมันจะออกมาประมาณไหนนะคะ ก็ได้มาในราคา1 บาทเหมือนกัน แต่ว่าน้องก็จะมีแบบนี่ตำหนิแบบเนี้ย มีจุดๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่าแบบเหมือนฟองอากาศนะ ก็คือมันเป็นมาตั้งแต่ร้านเลยนะคะ ก็คือ เราคิดว่าของในราคา1 บาทจาก Shopee เขาจะ นอกจากมันก็อาจจะมีตำหนินิดหน่อย แต่ว่ามันก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ นี่ก็น้องก็จะมีตำหนินิดเดียว แต่ไม่เป็นไรเราให้อภัยได้ในราคา1 บาท อันนี้นะคะก็1 บาทเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นช้อนยาวกว่านะคะ ก็จะเป็นอารมณ์กินเค้กแบบ เค้กแบบผู้ดีผู้ดีนิดหน่อยนะคะ แบบไม่ต้องเอื้อมแขนเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายดอกซากุระหรือเปล่า น้องมีตำหนิหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้ นี่ตำหนิเป็นเส้นตรงนี้ ก็คือเราเห็นว่ามันมีตำหนิทุกอันเลยนะที่เราซื้อมาจากในราคา1 บาทนะคะ แต่ว่ามันเป็นตำหนิที่เรารับได้นะ เพราะว่าตัวน้องยังแบบแข็งแรงทนทานก็คือแข็งแรงมาก ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ ทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> เขาเรียกว่าช้อนทุกประเภทที่เราไป พยายามซื้อมา ก็มีทั้งที่แบบมันคุ้มค่าดีไม่ดีสวยไม่สวยอะไรยังไงนะคะ เพื่อนๆสามารถไปตามกันได้นะคะ มีแค่2แอปเท่านั้นเองก็คือแอป ส้มนะคะ แล้วก็แอป SHEIN นะคะ ตัวแอป SHEIN เราอยากให้เพื่อนๆเข้าไปแบบ มากๆเลย ไม่ได้มีใครเป็นสปอนเซอร์เราทั้งนั้นนะคะ ก็คือจะบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆ ถึงเราจะไม่ซื้อเราก็แบบเข้าไปเช็คอินเก็บคะแนนเอาไว้ เวลาแบบมันมีช่วง เขาจะเป็นเรียกว่าเป็นมหกรรมลดราคาใช่ไหมคะ พวก 11 11 12 12 อะไรประมาณนี้ ของมันก็จะลดราคาเยอะมาก แล้วก็จะมีโปรโมชั่นให้ส่งฟรีด้วย เราก็สามารถเอาคะแนนนั้นออกมาใช้ แล้วก็ส่งฟรีได้ด้วย จากของที่ราคาเกือบ100อาจจะลดลงมาเหลือ5 บาท 10 บาทก็มีนะคะ ก็คือเราจะ ใช้ตัวนี้บ่อยมาก แล้วก็หลายๆแอปนะคะ แล้วก็ <laughs> มีเขาเรียกว่าไปเช็คอินเอาคะแนนเหมือนกัน เอามาเป็นส่วนลดได้นะ อันนี้ก็คือมันทำให้เราประหยัดลงจริงๆ ของที่เราอยากได้จากขาช็อปที่แบบใช้เงินแบบ เขาเรียกว่าใช้ไปเยอะมาก มันก็ช่วยให้เราประหยัดไปสักนิดนึง ก็จะเป็นการแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าไปสมทบทุนในการช้อปปิ้งครั้งหน้าของเราได้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ อยากจะ สอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ